สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้จะกลับไปพัทยานะครับ เดินทางกลับไปพัทยา ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ให้การต้อนรับ ขอบคุณเจ้าภาพ มีโอกาสจะมารับใช้ มาให้ความเพลิดเพลิน ให้ความสนุกสนานเหมือนเดิมนะครับ อันครูบามาแล้ว แก้วแก้ว มาใส่บาตรไว้ขอบคุณมากๆนะครับ จะมีโอกาสเดินทางมาใหม่ มาให้ความเพลิดเพลิน แล้วก็เจอกับเพื่อน สนุกสนานเหมือนเดิม เพื่อนคนไหนยังไม่เจอก็นัดกันเจอกันคราวหน้านะครับ I hope to see you again. Ladies and gentlemen, today is my departure to Pattaya. Thank you for welcome me to อุบลราชธานี again, and I will come back to serve you, to entertain you. I wish you all the best. Be happy. โอ้ยมีพระ พอดีมีพระมา พระมาตักบาตร พระมาตักบาตรน่ารักมากมากๆเลย อยู่หน้าบ้านพอดีครับ โอเค เจอกันใหม่นะครับ เดินทางกลับนะครับ วันนี้วันที่ 22 เดือนกรกฎาคม 2567. Today number 22nd July 2024. I will depart to Pattaya and see you. This is my mother's house. บ้านของพ่อแม่นะครับ ตักบาตร พระตักบาตร อนุโมทนาด้วย คุณยายตักบาตร โอเคครับ See you. Bye bye. Have a nice day.